กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางมาหาคุณพ่อเซียง ประจำงวดวันที่1กรกฎาคมพศ2566 ค่ะ งวดก่อนวันที่ 16 มิถุนายนเข้าตรงๆกับท่านผู้ชม 3030 งวดนี้คุณพ่อเซียงฝันเห็นเจ้าแม่นางกวักมาหา มาให้โชคบอกเลข3โตว กับฝันว่าได้ฟันข้อคนที่เสียชีวิตไปแล้ว ได้เลข2โตวเด็ดๆค่ะท่านผู้ชม จะเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวไหนเนาะค่ะเนาะก็ไปฟังกับคุณพ่อเซียงพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังกับคุณพ่อเซียงพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณพ่อเสี่ยงสวัสดีคร
กับสวัสดีค่ะ สวัสดี
ับ
จ้าเจริญ
ค่ะพ่อเซียง
ครับผมเนาะ
เจริญเจริญ
สวัสดีค่ะ
สาธุสาธุครับคุณพ่อโอ้
อืม
จังๆครับ FC ถามหาหลายครับเนาะ
โอ้
3030เลขล่างเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
ตัดเลนก็ถือว่ามีโชคเล็กน้อยครับก็มีโชคกับคุณพ่อครับ
ครับ
งวดนี้ว่าฝันที่บ่ครับคุณพ่อ
งวดนี้บ่ งวดนี้ฝันอยู่
ครับ
ฝันอยู่ได้เดี๋ยวฝันเกี่ยวแก่กับเฮือนกับซ่านนี่ล่ะกับไอ้ห่านพระห่านเจ้านี่ล่ะ
ฝันเกี่ยวแก่กับหานพระ
เออ ฝันเกี่ยวกับห่านพระนี่เพิ่นว่าคือไปเก็บดอกไม้มาบูชมบูชาอยู่นี่มันมีนางกวักนั่นสองสามองค์อยู่หั่น บัดอยู่ห่านพระนี่ล่ะ
โอ้หานพระนี่บ่ครับนี่บ่
แม่นห่านพระเด้อคือจังมันคือปันไปคือจังนึกคือจังคือได้ยินเสียงคือจังเด็กคือสิเพิ่นบอกเด็กนี่ล่ะเพิ่นว่า
ให้บอกแม่นางกวักนั่นบ่ครับ
แม่นแม่นแม่นางกวักนี่
ครับ
8 8 8 9 7บ่
897
789
เพิ่นเว้าจังซี่ได้บ่ครับ
คือจังว่า789 789เนี่ยห่วยยังก็สิ ต่อกันของกันแท้ว่า
อ๋อเลขเลี่ยงเลย
เรียกเรียงเรื่อย789จังว่าก็ได้ว่าตื่นขึ้นมาได้จือว่าก็ได้มาเว้ากับแม่บ้านฝันก็ยังไปไอ้เก็บดอกไม้มาใส่ห่านพระคือยังเพิ่นคือยังคือเพิ่นคือบอกเด็กนี่ล่ะ บูชาดอกไม้เดียวคือยังคือว่า789
อืม
789เนี่ยคิดว่า
ครับครับ ก็เลยได้ไปเก็บดอกไม้มาใส่อีหลีบ่ครับยามมื้อเช้าเนาะ
ยังไม่ได้ยินอยู่ เขามาใส่ดีเนี่ยเขามาใส่นั่นนี่นั่น
<laughs> ครับผมนี่
ครับ
ครับผมหานพระ
เขามาใส่จังว่านี่นาต้นนี้ละ789นี่
อืม
จังว่าฝันขึ้นไปกัน
ครับผมยินชัดสองหูเลยเนาะครับเนาะ
เออ แม่ ต้นก็เกี่ยวแก่คือจังได้ขาเขาฝัน
ฝันว่าได้ฆ่าเขาอีก
มันขึ้นก่อนนั่น
โอ้ขึ้นก่อน
ฝันว่าได้ฟันที่ คนผู้นั้นชื่อพ่อใหญ่เผา
ครับ
พ่อใหญ่เผาน่ะฝันเราสิฆ่าตัวผมบัดฟันเราคืน
ครับ
ฟันเราเหงาฟันบ่ตายดอกแต่ว่าในฟันแต่ว่าอายุเรานั่นช่วงเราตายนั่น63
ครับ
64อายุเรา
63ย่าง64 เนาะ
แม่นอย่าง64แต่ว่าเดี๋ยวนี้คันนั้นยังกับบุญแล้ว68
ครับผม
68 6 68ที่คันนั้นยัง
อืม ครับ
เราตายมานี่หลายปีแล้ว
อ๋อครับ
3-4 ปีเดียว
คันถ้าสิแปลเป็นเลขเอาตอนเราตายโลดเนาะครับเนาะ
แม่นคันก่อนเราตายก็63 64
63เข้า64
แม่น นี่ล่ะจังว่าฝัน
ครับโอ้มาฝันจั่งซี้
ก็คือว่าคันที่เป็นเลขเป็นหวยก็แม่นม่วนนี่ล่ะ
ครับเดี๋ยวครับพ่อเสี่ยงอัน แม่นางกวักนี่ เห็นเป็นโตคนหรือเป็นโตรูปปั้นครับที่ว่าฮ้านพระนี่นะครับนี่ขอโทษขออภัย
ไอ้ ก็ไปเห็นนางกวักน่ะโลดก็เห็นนางกวัก
โอ้ โอ้ข้างนางกวักเป็นปั้นนี่เนาะเดี๋ยวขอ
นั่นน่ะนี่ที่ทายมันที่นั่นน่ะโลด
เดี๋ยวขออนุญาตครับ FC เนาะ ฝันเห็นเพิ่นนี่บ่แต่แม่นางกวักองค์นี่เนาะครับเนาะ
แม่นแม่น แม่น
อุ๊ยสาธุสาธุให้โชค
เนี่ยฝันเห็นมันก็ยัง
ลูกหลานลูกช้าง
ฝันเห็น
บอกดิก็ยังแบ่ง
ลูกม้า
เจ้าแม่นางกวักองค์นี้เนาะค่ะเนาะท่านผู้ชม
อืม เดี๋ยวมันมีตัวเลขอยู่ข้างหลังบ่แม่นบ่ครับพ่อเสี่ยง
ตัวเรียกกันตัวเรียก
เลขข้างหลัง
เคยเขียนไว้เลขยังเลยอยู่หั่นล่ะเป็นเรียกได้บุล่ะ
โอ้ ครับครับครับ
ยังเรียกได้มัน
789 789
เห็นตัวเลขอยู่ข้างหลังอยู่ครับ FC
นั่นน่ะอยู่เลขตัวอยู่ทั้งหลังเพิ่นก็มีอยู่ที่เคยได้ติดเลขว่านไว้ที่นาบ่ทันได้ต่อ
โอ้ บ้านเลขที่พ่อเสี่ยงนี่ตัวไหนครับ
ไอ้286มาแก่ก็ไม่หวานหัวจักได้ว่าที่บ่สิมาให้ตัวก็ยักทั้งแม่หวาน่มา
แม นๆครับ แม่นางกวักเพิ่นก็ให้โชคให้ลาภล่ะครับเนาะเพิ่นก็กวักเงินกวักทองมาให้
ครับ ตั้งแม่น แม่นผมก็บูชาดอกไม้กูมือกูมืออยู่ได้
อืมครับครับผม
บูชาดอกไม้เพิ่น
ครับ บ้านเลขที่ครับอันตัวเลขข้างหลังเพิ่นเนาะเพิ่นเว้าออกมาเป็นตัวนี้เนาะครับ
แม่น
ครับแล้วก็
789
ครับแล้วก็อายุคนที่ตายเนาะครับเนาะ
คนที่ตายนั่นก็63อย่าง64
โอ้ครับ
ผู้ได้ฆ่าเพิ่นนั่นผู้ฟันเพิ่นฆ่าเพิ่นนั่น
63 ครับ อืมงวด งวดที่ปล่อยเลขไปนั่นตัวไหนก็ครับที่ถูก30น่ะ
307
สุด30ตะกี้บ่
307เด้เนาะ
307
อืมตัดออกก็ถือว่ามีโชคมีลาภเนาะคุณพ่อเนาะ
307แม่น
ครับผมอ่ะงวดนี้บ่พลาด
ครับ
ก็ได้เลขกับพ่อเสี่ยงของเฮาล่ะครับท่านผู้ชมมีหยังเพิ่มเติมอีกครับคุณพ่อ
มันก็มันตอนนี้แหละมันก็ได้ฝันมา2-3มื้อมานี่มันบ่ทันได้ ก็ได้เริ่มฝัน
โอ้กำลังเริ่ม
ก็เริ่มฝันตัวของเด็กออกกับมื้อวันที่16 17 18วันที่19
ครับ
2-3มื้อ
โอ้ครับผมอ้าวเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงนี่สิมาติดตามตัวเลขกับพ่อเสี่ยงอีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะ
ก็จะเริ่ม ครับ ครับครับครับ
มอบเสียงเพลงม่วนๆไปฝาก FC นะครับคุณพ่อ
ตัวได้หรอผม
<laughs> อ่ะขึ้นเบิ่งก่อนก็ได้ครับ
อ่ะเบิ่ง
ครับผม เริ่ม
ฝันจนเฟ้อละเมื่อไปอะไรแต่ซองอยากมีคู่ซองปองมองไปใส่ไก่ปอสิมาจ้องซองเบิ่งให้ จาละในเรือไขขอรอฟังก่อนบอนสีซองผู้ซองปองขั้นแม่นใดสิมาใส่ซองเมืองหู ซองเมืองคือสิหูขี้คู่อยู่ในโกนซองเมืองคนในมันใส่ซองเมืองให้มันแก่ง มันสีแดงหรือสีแดงได้ไปให้กระจางซองไปหน้าป้าเปียกเปื่อยเห็นเรื่อยอยู่สุยาม ซองลงไปในแม่น้ำไม่เห็นหมูเด้อปลาขาวซองเมืองสาวยามนอนบอนสิเห็นเด้อของแท้ซองน้ำแก่น้ำห้องมองไปใส่ให้ปิ่นพองซองน้ำฟ้ากองเขาให้เห็นเขาบักตำสาม ส่องเบิ่งไปในห้องน้ำไม่เห็นหมูเด้อปลาหมอส่องลงปอลงมันสีดำมองให้เห็นน้องเดี๋ยวไปใส่ให้เป็นซองพ้องลงหนังซอดจ้องปองสิไปซองเด้อคู่มือสีดำปื้อสีซองดู ซองมึงคือสีหูมีหูซองสีมองดูซองมึงหูให้แป้วซองมึงแก้วอยู่ใส่งอนซองมึงตอนเสากิ่งสีพิงหมอนจิตหอดกูคือสีบูดปูยูคือสีบูดปูยูคือควายตู้บ่มักไทยคิดจังไหนจังสีไล มีคิดจังไหนจังสีได้มีคู่ซองสีมองดู ให้เห็นหูเห็นแป๋วซองมึงแก้วอยู่ใส่งอนซองมึงตอนเสากิ่งสีวิ่งหมอนจิตหอดกูคือสีปูดปูยูคือควายตู้บ่มักไทย เฮ็ดจังไหนจังสีไล สิมาซองหาของดีงวดนี้มีตัวไหลสีซองไปให้มันพอ อยู่ไสน้ออาจารย์นี่ผู้มีครูบอกซองปองสิย่อมเป็นลูกน้องหาทองไว้ถ้าใส่ขายเฮ็ดขอแต่ว่าให้ได้สิไปซองหามองสาวขาขาวขาวไล่ไล่พวกผู้ชายต้องขอเวนบ่จำเป็นดอกคนเฒ่าของยายเฮาบ่มีปองซองไปหาน้อแม่เฒ่าของเราเฟื่อยว่าแม่นเฟื่อย โอ้
อ้อ
ย
สุดยอดเลยครับ
แม่นอยากจะสุดเนี่ยมันบ่ได้ของให้หยังมันก็มันเรื่องเนี่ยนะ
โอ้มันโดนแล้วเนาะ
เจ้านี่ก็ข้าได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนี่ยนี่ก็เลยมีโอกาสที่ได้ท้องให้หยัง
ครับครับบ่เป็นหยังครับพ่อเซียงเนาะก็ถือว่าเสียงยังใสคือเก่าเนาะครับ FC เนาะ
ครับ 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 ครับ
อุ๊ยกราบขอบพระคุณหลายๆครับคุณพ่อสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะคุณพ่อเสียงขอบัคุณค่ะ
บสวัสดีครับผมครับผมเนาะ
ผู้เจ้าใครเนาะ
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขของคุณพ่อเสี่ยงค่ะท่านผู้ชมงวดก่อนกับเขาจังๆเนาะค่ะท่านผู้ชม3030งวดนี้คุณพ่อเสี่ยงฝันเห็นเจ้าแม่นางกวัก บอกเลขค่ะท่านผู้ชม789 789แล้วก็ฝันว่าได้ฟันคอผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วค่ะท่านผู้ชม อายุก็63ปีย่างก็64ปี บ้านเลขที่ของคุณพ่อเสี่ยงกับบ้านเลขที่286 286ค่ะท่านผู้ชม ก็ขอให้มีโชคมีลาภกับคุณพ่อเสี่ยง ประจำงวดวันที่1กรกฎาคมพศ2566 ค่ะสำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวกัสิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชมทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ไปรับชมเบิ่งของดีกับบ่าวแอมเลาะทุงกันเลยค่ะ
เบาแอมเราทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมเบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในทองไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอช้าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถูกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถูกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ